เคล็ดลับของความสำเร็จที่จะได้มากและมากขึ้น ก็คือการที่เราเฉลิมฉลองค่ะ และแล้วหลายครั้งอะค่ะที่คนเราอะมองข้ามไปว่า เออ เวลาเราทำอะไรสำเร็จเพียงเล็กน้อย เราก็ต้องฉลองให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะคนข้างในตัวเราอะค่ะ เขาก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็รู้สึกดีและฟินไปกับเราด้วยอะค่ะ และเขาก็จะได้ให้สิ่งที่เราอะต้องการความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น และนั่นคือเคล็ดลับของเราด้วยนะคะ และเราอะค่ะก็อยากจะสำเร็จทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะด้านของที่เราตั้งเป้าไว้หรือว่าที่เราอยากได้มันนะคะ ถ้าเราเฉลิมฉลองมันคือรางวัลของเราค่ะ ที่เราจะได้มันมากยิ่งขึ้น และมันเป็นการนิสัยของความสำเร็จที่เสริมกำลังเราด้วยนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยการฉลองเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นน้ำสักแก้วหนึ่งที่เราโปรดปรานแบบโกโก้หรือว่าชาเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีกำลังใจและรู้สึกดีมากๆ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ Love love.